ไม่เข้าใจครับว่า คนเราเรียนมันตั้งหลายวิชาครับเราเลิกเรียนไปเรากลับไปที่บ้านเรามีเวลาไม่กี่ชั่วโมงไปนั่งทำงานอีกพอถึงเวลาส่งแล้วก็ไม่มีส่งเราก็โดนตี
คุณพ่อคุณแม่เคยรู้สึกสงสารลูกบ้างไหมครับ เพราะเด็กปัจจุบันถูกกำหนดให้ต้องเรียนในห้องและสอบแข่งขันกันมาก จนไม่มีความสุขในการเรียนรู้ ในด้านหนึ่งเราจึงควรทบทวนกันว่า เด็กควรเรียนอะไรสักแค่ไหนในแต่ละวัย ในอีกด้านหนึ่งเราช่วยกันเติมความสามารถในการจัดการชีวิตให้กับเด็กๆ
ผมว่าเด็กที่ติดยา แว้น พื้นฐานมันก็อยู่ที่ครอบครัวเป็นส่วนใหญ่ถามว่าทำไมผมขี้เกียจเรียนทำไมผมไม่เป็นเพราะอย่างนั้นผมอาจจะเป็นเพราะที่บ้านสอนมาตั้งแต่เล็กว่าสิ่งนี้มันไม่ดีไม่ดีแล้วก็ไม่ทำ
เปิดพื้นที่การเรียนรู้โดยแผนงานสร้างเสริมสุขภาพจิตสสส สพท และกรมสุขภาพจิต